ครับวันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ เราจะมา test ตัว สวิตช์ interlock นิรภัยนะหรือว่า Safety Switch นะฮะตัวนี้นะครับ เป็นของ Keyence นะครับ โมเดลจะเป็น GS-13P5 นะฮะตัวนี้เป็น PNP Output นะครับ PNP Output นะ งานที่ต้องการความ Safety สูงนะก็คือต้องใช้พวกสวิตช์ interlock นิรภัยนะฮะ ประมาณนี้นะ ครับ อันนี้ผมต่อแบบ auto interlock นะฮะไม่ใช้ EDM แบบง่ายๆนะฮะ นะครับ เดี๋ยวดูใน manual นะ จริงๆใน manual ใน Keyence ก็มีให้โหลดนะฮะ ผมต่อตามตัวนี้นะครับ เป็น GS ขีดขอโทษ เป็น GS-13P5 นะฮะ เป็น PNP Output ผมต่อแบบ Interlock อัตโนมัติแล้วก็ไม่ใช้ EDM เนี่ยครับ เอาสีเหลืองแล้วก็สีชมพูเนี่ยจ้ำกันเข้าไฟลบ นะฮะสีไฟลบก็สีน้ำเงินนะแล้วก็ แดง แดงดำแล้วก็แดงขาวเนี่ยจ้ำกันเข้าไฟบวกสีน้ำตาลนะฮะ นี่ก็ใช้ได้เลย Output ก็ Output 1 Output 2นะฮะแล้วก็นี่ Output ทั่วไป นะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ที่ต่อ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ